เออ
ลอยเข้าไปเลยปะเอ้ยอย่าลอยเข้าไปนะเดี๋ยวนี่ไม่ได้ลงรถไม่ได้ อยู่ไหนในบ้านเหรอ
นี่ก็มีส่วน แม่บอสวิ่งอยู่
อยู่ไหนวะ
ไม่รู้
ในบ้านแน่ๆในบ้านแน่ๆ
ตาย
เดี๋ยวมันนอนอยู่นี่
7.5 เพื่อนยาด้วย อิ่มเลยดีกว่าเพื่อน
มาดักฟาร์มไอ้สัตว์ที่นี่มาดักแน่ๆเยี่ยกู
นี่มันเลวจริง
แม่งเลย เดี๋ยว
ไม่ได้ วันนี้น้ำมันมาสองกระบอก
ฮันไอ้เฮียฮันนี่ปืนฟาร์มไง พวกกูหน่วงอะไรอะ
เอาจากของดีนะ
รถคันนี้มีอยู่แล้วเพื่อน ลอยเปลี่ยนแม็กด้วย
สดๆว่าสดๆร้อนๆเลยเปล่า
ไม่รู้ เดี๋ยว มีโพสเพื่อน
เอาเลยนะเดี๋ยว
เฮ้ยเวลอะไรอ่ะ
เดี๋ยวช่วยหน่อย ตาย
ปืนอะไรวะมันเอาปืนอะไรฟาร์มวะเออนอลาไอ้เหี้ยแรงสัตว์จริง
เออาร์นอลาดชื่อแรงจัดเลย ไปมีอีกเดียวข้างหน้า
แล้วนี่ขอเปลี่ยนปืนแป๊บ
จะตายเดียว
ขอทุกเม็ดขอทุกเม็ด
ตายซะหนูนิ่มว่ะเพื่อน กินไก่แล้วเนี่ย
ทุกเม็ดเลย
มีอะไรดีๆบ้างนะ
ไกลให้เพื่อน
กินไก่แล้วเพื่อน
เก็บกระสุนขึ้นกันไอ้สัส
เก็บดิกูได้มา 19 เมก
เอ้ยไม่เอาที่จับเหรอ
เอาดิ
ที่จับ
เดี๋ยววิ่งหกไปด้วยละ ข้างหน้านี้อาจจะมี
ว่า ชนสี่ตัวยังไงก็ระเบิดไอ้สัส
เฮ้ย ไปนั่นกูเห็นแล้ว
อยู่ไหน
มันกระโดดอยู่
ข้างหลังเหรอ
ยังไงเดียว
ไป
ตายตัว เหมือนจะมีคนซุ่มยังไงไม่รู้ ต้องหลังเกินตอนวันเกิน
เอ้ยคือเอารถคันไหน
ไม่ค่อยมีอะไรเลย ไม่มีวะเดียว ต้องจัดแล้วเอาแบบ
อยู่บนไหนวะอ๋อพยาบาลนี่
อยู่รถหลังรถพยาบาลเลย
อิ่มเลยนะ
เออ เก็บเดียว สวย
โอเค แม่งเลยหกเลย
ของก็ไม่เท่าไหร่
ดูไม่หมด ขึ้นมา รถอยู่ไหน
คู่เลย กูอยู่นอราดแล้วเพื่อนมาแล้ว
นอนหลับแล้วเหรอไอ้เหี้ยวะยังวะ
เออ
ตีกูมาเพื่อน
หรือว่ากูจะรับตีมัน
ไม่ต้องรับก็ได้ หรือจะ เอาไงอะ
เดี๋ยวกูรับตีมันแล้วก็ เดี๋ยวกูเข้าไปอยู่ข้างในก่อน
มึงขับรถเข้าไปมึงขับรถเข้าไปก่อน
เออ
แต่กูยิงมั่วดิกูจะยิงมั่วดิ
เดี๋ยวกูออกตีไงแล้ว
เดี๋ยวกูค่อยจิ้มนะถ้างั้นอะไอ้ไม่ได้อยู่ดีว่ะ
อืม
กี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
ที่อยู่ตรงไหน
มันอยู่ข้างหลังนะเพื่อนข้างหลัง
ตรงไหนวะข้างหลัง
ตอนนี้ฆ่าผี
อยู่ ไอ อะไรนะโกดังอะ
หน้าผีเกินไอ้เหี้ยไข่ไอ้สัตว์
ดิดวะน่ะ
ข้างล่างดีวะ
ตอนไหน
ไอ้ยัง อยู่ข้างหลังเลยเพื่อนจุดข้างหลังเลย มาเร็วเพื่อน
มา ไหนวะตรงไหนวะ
ข้างหลังเลยจุดข้างเข้าข้างหลังอะ
เราเห็นแล้วนี่เหรอ
กูกำลังกูใส่เซ็ตไอ้นี่นะ มันนอนดิดนั่นไอ้ไม่ดิดยังไม่ดิด
สองตัวไก่สองตัวหน้ากูตัวนึง
ตัวเดียว กูใส่ไอ้นี่ชุด69อ่ะ
ตัวนี้ใช่ปะตัวนี้ใช่ปะ
ตายปะ เออตัวนี้ถูกแล้วถูกแล้ว
ตายตาย นี่อยู่ไหนเนี่ยไก่
เมืองกลางไหนกูอยู่บาวเดอร์กูจะถึงแล้วเนี่ย
มารับกูก่อนขึ้นขับมารับกูก่อนเร็วๆ
เดี๋ยวมันจะดิสขิดไหมเพื่อนกูถือระเบิด
มันไม่ดิสมันไม่ดิสมันไม่ดิสมึงอยู่ไหนเมื่อละ
กูมาถึงมันแล้วเนี่ยกูอยู่ปั๊มนั่นแหละตอนเนี้ย มึงลงมาดิเพื่อน เดี๋ยวกูบอกเต้
เฮ้ยอย่าเกรียนวะเนี่ย
สวัสดีครับพี่ชาย
เอาเลยป่ะเดียว
อย่ายิงกันเลยพี่ เพิ่งมาเล่นกัน
ยิงไม่ได้เดียว
อย่าบูลลี่ทำไมอ่ะโอ้มาสั่งให้กูยิง มาโทษเพื่อน มันอยู่ไหนอีก
อยู่เควิล
ข้างบนมีปะ ไปดิเก็บวิวไปดิ
ขยะ
มันอยู่ไหนวะ
ขยะตั้งตัวเฮีย
มึงว่ามันตรงไหนในโพสต์หรือในนี่
มันยังไม่มันกลัวมันยังไม่ได้เปิดแท็บดูอะ
ใช่เหรอ
เออ
มึงว่ามันอยู่ตรงไหน
มึงตีกูก่อนดิ
ที่ไปละ มันอยู่ไหน
เอาเลยนะเดียว
บนไหนวะตรงไหนวะ
ข้างเลยหลัง
โหแล้วเขาฟาร์มอย่างเพลินเลยดูดิ
ก็ฟาร์มชิลเกินมีอะไรบ้างวะเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
มึงอยู่ไหนกัน
มีอะไรกันวะ
วะ
เอาเลยวะ
ตัวนั้นทุกตัว
เออ เฮ้ยมี
อ๋อมันได้สามเหลี่ยม
ว่าน่าจะมากกว่าหนึ่ง
กูเห็นตัว
ปล่อย
กด
จะดูก่อนปะ
กล่องกันนะเดี๋ยวกดไปวางกล่องกล่องกล่องอยู่หน้าไหนวะ
เอาดิ ทายา
เฮ้ยมันจริงมันหายแล้วเหรอ
เลย
มึงจะต้องไปขึ้นกล่องข้างบนนั่นเลยตรงนี้ก็ได้มั้ง
แค่เองเอาแค่เอง
สองตัว
เห็นตัวเดียวอ่ะ ตัวเดียว
มาขึ้นมาจะไปเอามันนะ
มาดิคร
ไม่รู้ข้างในัมีป่ะนะ
บมาดิมาดิ
เก็บของแล้วดิไปเลย
เป็นปืนอะไรอะ
ครับ ครับ
ไปเพื่อนไปเร็ว
ไปวะเดี๋ยว
ไป
ที่เดิมเดียวเห็นปะ
เห็นแล้วเห็น
7.5ปะ
ไม่รู้ นี่เหรอ
โคตรเลวเลย โอ้ยมันต้องเลย
เก็บเราไป อ่ะไอ้บอสมีของดอกไปไก่
อ๋อ ขอโทษ
บอสมีของดอกไปเฮีย
ขอโทษ กูขอโทษเพื่อน กูไม่ตั้งใจ
เห็นโทษไปเพิ่มเท่านี้